สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการคุณป้ามีเรื่องเล่า รายการที่จะพาคุณไปฟังเรื่องราวจริงจากชีวิตจริงในสังคม ที่บางครั้งอาจสะท้อนตัวคุณหรือคนใกล้ตัวคุณ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เลือกใช้ชีวิตหรูหรา ฟุ่มเฟือย เพื่อให้ตัวเองดูดีในสายตาคนอื่น แต่สิ่งที่ตามมาคือหนี้ก้อนโตที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล วันนี้เธอมานั่งตรงนี้ เพื่อเล่าเรื่องราวของเธอให้เราฟังแบบหมดเปลือกค่ะ เราขอใช้นามสมมุติว่าคุณแอนนะคะ สวัสดีค่ะคุณแอน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เชิญหนูมานะคะ
ยินดีมากค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงประสบการณ์ที่หลายคนอาจเคยเจอ หรือกำลังเผชิญอยู่ อย่าพลาดนะคะ ฟังกันยาวๆไปเลยค่ะ คุณแอนคะ อยากให้เล่าถึงชีวิตก่อนที่คุณจะเริ่มใช้ชีวิตแบบดูไฮโซหน่อยค่ะ ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆ แล้วหนูไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยเลยค่ะ พ่อแม่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดทำมาค้าขายเล็กๆ น้อยๆ หนูเรียนจบปริญญาตรีธรรมดาธรรมดาแล้วก็ทำงานบริษัท เป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไป เงินเดือนประมาณหมื่นปลายๆ ค่ะ แรกๆ ก็พอใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่ก็ไม่ได้มีเงินเก็บมากมายอะไร
ฟังดูเหมือนชีวิตคนทั่วไปเลยนะคะ แล้วอะไรที่ทำให้คุณแอนอยากเปลี่ยนตัวเอง อยากใช้ชีวิตที่ดูหรูหราขึ้นนะคะ
มันเริ่มจากที่ทำงานค่ะ หนูเห็นเพื่อนร่วมงานบางคนแต่งตัวสวย ใช้กระเป๋าแบรนด์เนม ใส่นาฬิกาหรูๆ เวลาคุยกันในออฟฟิศหรือว่าไปงานสังคม คนเขาจะชื่นชมเขา ดูเหมือนเขาได้รับการยอมรับมากกว่า หนูเลยรู้สึกว่าอยากให้คนมองหนูแบบนั้นบ้าง อยากให้คนรู้สึกว่าเราไม่ธรรมดาค่ะ
เป็นความรู้สึกที่อยากพิสูจน์ตัวเองในสายตาคนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ หนูรู้สึกว่าถ้าเรามีของดีๆ ใช้ คนจะมองเราว่าประสบความสำเร็จ ดูมีฐานะ แล้วมันจะทำให้เรามั่นใจขึ้น ก็เลยเริ่มจากกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกค่ะ
กระเป๋าใบนั้นนี่เหมือนจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ อยากให้เล่าต่อหน่อยค่ะว่า เริ่มจากตรงนั้นแล้วมันไปต่อยังไงคะ
ใช่ค่ะ กระเป๋าใบแรกมันเหมือนจุดประกายอะไรบางอย่าง หนูรู้สึกว่าตัวเองดูดีขึ้นจริงๆ เวลาเดินไปไหนแล้วมีคนทักว่า กระเป๋าสวยจัง หรือว่าซื้อจากไหน มันเหมือนได้คำยอมรับจากคนรอบตัว แล้วมันทำให้หนูอยากได้ของดีๆ มากขึ้นไปอีก
กระเป๋าใบแรกนี่ซื้อด้วยเงินสดหรือว่ามีวิธีการยังไงคะ
ไม่ค่ะ ไม่มีเงินสดซื้อหรอกค่ะ หนูใช้บัตรเครดิตค่ะ ตอนนั้นคิดง่าย ๆ ว่าผ่อนได้เดือนละนิดหน่อย ไม่น่าจะมีปัญหา แต่พอได้ใบแรกมาแล้วมันเหมือนติดใจ อยากได้ใบที่สองอยากได้รองเท้า น้ำหอม เสื้อผ้า เครื่องประดับ ทุกอย่างมันเริ่มพอกพูนจนบัตรเครดิตใบแรกเต็มวงเงินค่ะ
แล้วจากบัตรใบแรก กลายเป็นกี่ใบคะ
จาก1ใบเป็น3ใบ แล้วก็5ใบ จนสุดท้ายมีถึง10ใบค่ะ รวมยอดหนี้ทั้งหมดตอนนั้นเกือบ700,000 บาท แต่หนูก็ยังทำตัวเหมือนทุกอย่างปกติ ยังแต่งตัวสวย ใช้ของแพงไปเพราะว่ากลัวเสียหน้ากลัวคนรู้ว่าเรากำลังลำบาก
นอกจากบัตรเครดิตแล้ว คุณแอนเคยไปยุ่งกับเงินกู้นอกระบบไหมคะ เพราะว่าบางคนที่หนี้เยอะๆมักจะหันไปทางนั้น
เคยค่ะ ตอนที่บัตรเครดิตเต็มหมดทุกใบแล้วเงินเดือนไม่พอจ่ายขั้นต่ำหนูเลยไปยืมเงินกู้นอกระบบมาจ่ายหนี้บัตรเครดิต ดอกเบี้ยแพงมากวันละ10%บางทีหนูยืมมา10,000แต่ต้องคืนเป็นแสนภายในไม่กี่เดือน มันยิ่งทำให้หนี้พอกพูนเร็วขึ้น หนูกลัวมากเพราะว่าเจ้าหนี้พวกเนี้ยทวงโหดบางทีถึงขั้นขู่จะไปที่ทำงานหรือว่าที่บ้าน
ฟังแล้วน่ากลัวมากเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่หลายคนเจอเมื่อเข้าสู่วงจรหนี้ แล้วในใจลึกๆตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
เครียดมากค่ะ ทุกครั้งที่ได้จดหมายทวงหนี้หรือว่ามีโทรศัพท์จากธนาคาร ใจหนูจะเต้นแรงนอนไม่หลับเลย แต่หนูก็ยังฝืนยิ้ม ฝืนแต่งตัวหรูๆไปทำงาน ไปกินข้าวกับเพื่อน ไปโพสต์รูปในโซเชียลมีเดียให้คนอิจฉา เพราะหนูไม่อยากให้ใครรู้ว่าชีวิตจริงๆแล้วมันพังขนาดไหน
นี่คือภาพที่เราเห็นบ่อยๆในสังคมสมัยนี้เลยนะคะ ภายนอกดูดี ดูรวย แต่ข้างในคือหนี้ที่กองพะเนิน แล้วตอนนั้นคุณแอนเริ่มรู้ตัวว่ามันเริ่มไม่ไหวแล้วคะ
ตอนที่เจ้าหนี้เริ่มทวงหนักๆค่ะ ธนาคารโทรมาทุกวัน บางวันถึงขั้นมีจดหมาย ขู่จะฟ้อง หนูเริ่มจ่ายขั้นต่ำไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเงินเดือนมันไม่พอ ต้องเริ่มยืมเงินจากเพื่อนจากพี่น้อง บางทีก็โกหกพ่อแม่ว่าเอาเงินไปลงทุนอะไรสักอย่าง
เมื่อหนี้เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว ชีวิตประจำวันของคุณแอนเป็นยังไงบ้างคะ
มันเหมือนตกอยู่ในวงจรค่ะ ทุกคืนนอนไม่หลับ เพราะคิดแต่เรื่องเงิน ต้องจ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิต 8-9 ใบ ไหนจะดอกเบี้ยที่พอกพูนขึ้นทุกวัน เงินเดือนหนูเกือบทั้งหมด หายไปกับหนี้ แล้วหนูยังต้องยืมเงินจากคนอื่นเพื่อมาจ่ายหนี้เก่า มันเหมือนขุดหลุมฝังตัวเองเลยค่ะ
แล้วเรื่องนี้มันกระทบความสัมพันธ์กับคนรอบตัวยังไงบ้าง
หนักมากค่ะ เพื่อนบางคนเริ่มห่าง เพราะหนูยืมเงินแล้วคืนช้า หรือบางคนก็รู้สึกว่าเราไม่น่าเชื่อถือ ครอบครัวก็เริ่มไม่ไว้ใจ เพราะหนูโกหกหลายครั้งว่าต้องการเงินไปทำอะไร แต่จริงๆ เอาไปจ่ายหนี้ หนูไม่กล้าไปงานรวมญาติ ไม่กล้าเจอใคร เพราะกลัวเขาจะถามถึงชีวิตที่ดูหรูหรา แต่จริงๆ แล้วหนูไม่มีอะไรเลย
แล้วเพื่อนๆที่ทำงานล่ะคะ เมื่อเขารู้ว่าความไฮโซที่คุณแอนสร้างขึ้น มันเป็นแค่ภาพลวงตา พวกเขารู้สึกยังไง
บางคนก็ผิดหวังค่ะ เพราะเขาคิดว่าหนูรวยจริง ๆ มาจากครอบครัวดีๆ แต่พอรู้ว่าทุกอย่างมาจากหนี้ เขาก็เริ่มมองหนูเปลี่ยนไป บางคนหัวเราะเยาะ บอกว่าเล่นใหญ่เกินไป หรือบางคนก็สงสาร แต่ส่วนใหญ่ก็ห่างเหินเพราะกลัวหนูจะมายืมเงิน หรือรู้สึกว่าเราไม่จริงใจ มันทำให้หนูรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นในที่ทำงาน
นี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยคิดถึงนะคะ ว่าการพยายามรักษาภาพลักษณ์ มันอาจทำให้เราเสียทั้งเงิน เสียทั้งความสัมพันธ์ แล้วตอนนั้นคุณแอนรู้สึกยังไงกับตัวเอง
รู้สึกเหมือนตัวเองล้มเหลวค่ะ ภายนอกดูเหมือนประสบความสำเร็จ มีของแพงๆใช้ แต่ข้างในคือว่างเปล่า ร้องไห้คนเดียวบ่อยมาก เพราะรู้สึกว่าตัวเองทำให้ครอบครัวผิดหวัง ทำให้ตัวเองต้องมาลำบากแบบนี้
ฟังแล้วรู้สึกเห็นใจจริง ๆ ค่ะ เพราะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับคนจำนวนมากในสังคม ที่อยากให้คนอื่นยอมรับ แต่สุดท้ายกลับต้องแบกภาระหนี้ที่หนักอึ้ง แล้วจุดเปลี่ยนมันมาถึงเมื่อไหร่คะ คุณแอนตัดสินใจจัดการหนี้ยังไง
จุดเปลี่ยนคือวันที่หนูตัดสินใจบอกความจริงกับครอบครัวค่ะ หนูร้องไห้แล้วบอกพ่อแม่ทุกอย่างว่าหนี้มันเยอะขนาดไหน แล้วหนูไม่ไหวแล้ว พ่อแม่โกรธมากตอนแรก แต่สุดท้ายก็ช่วยหนูวางแผน หนูเริ่มจากการรวมหนี้ทั้งหมด ปิดบัตรเครดิตที่ไม่จำเป็น แล้วก็ไปกู้เงินก้อนจากธนาคารที่มีดอกเบี้ยต่ำกว่า เพื่อมาปิดหนี้บัตรเครดิตทั้งหมด
นี่คือก้าวแรกที่สำคัญเลยนะคะ แล้วทำอะไรต่อ
หนูเริ่มทำงานเสริมค่ะ รับงานฟรีแลนซ์ทำทุกอย่างที่ทำได้ เช่น ขายของออนไลน์ เขียนคอนเทนต์ แล้วก็ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นทั้งหมด ไม่ซื้อของแบรนด์เนม ไม่กินข้าวนอกบ้าน ใช้ชีวิตสมถะมากๆ หนูตั้งเป้าว่าจะใช้หนี้ให้หมดภายใน 3 ปี
3 ปีนี่เป็นเป้าหมายที่ท้าทายมากเลยนะคะ แล้วทำได้ตามเป้าไหมคะ
เกือบสำเร็จค่ะ ตอนนี้หนี้เหลือไม่ถึงแสนแล้ว จากที่เคยเกือบ700,000หนูรู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยค่ะ
ตอนนี้คุณแอนใกล้จะปลดหนี้แล้ว ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงมั่งคะ
เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ หนูรู้สึกว่าตัวเองมีอิสระมากขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทุกวัน หนูเริ่มเก็บเงินได้บ้างแล้ว และที่สำคัญคือความสัมพันธ์กับครอบครัวดีขึ้นมาก พ่อแม่ภูมิใจในตัวหนูที่กลับมาลุกขึ้นสู้ได้
แล้วเรื่องการงานล่ะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง หลังจากผ่านเรื่องหนี้มา ส่งผลกระทบกับงานไหม การงานดีขึ้นค่ะ ก่อนหน้านี้หนูเครียดจนโฟกัสงานไม่ได้ บางทีก็ลางานบ่อย เพราะกลัวเจ้าหนี้ แต่ตอนนี้หนูทำงานได้เต็มที่ขึ้น ได้เลื่อนตำแหน่งด้วย เพราะโฟกัสกับงานมากกว่าเรื่องอื่น และหนูก็เริ่มมีเงินเก็บกับงานเสริม ทำให้มั่นใจในตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องแสร้งทำเป็นไฮโซอีกต่อไป อะไรคือบทเรียนที่ใหญ่ที่สุดที่คุณแอนได้จากประสบการณ์นี้ หนูเรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ของแพง หรือการยอมรับจากคนอื่น แต่อยู่ที่การมีชีวิตที่ไม่ต้องกังวลเรื่องหนี้ อยู่กับครอบครัวอย่างสบายใจ และรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ทำสิ่งที่ถูกต้อง ฟังแล้วรู้สึกดีใจจริง ๆ ค่ะ เพราะคุณแอนคือตัวอย่างของคนที่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหา และเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ขอบคุณมากที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ แบบนี้ค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสหนูได้มาเล่านะคะ หวังว่าเรื่องของหนูจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังเจออะไรแบบนี้อยู่ค่ะ แน่นอนค่ะ และสำหรับผู้ฟังทุกท่าน ถ้าคุณกำลังเผชิญปัญหาเรื่องหนี้ หรืออยากเปลี่ยนแปลงชีวิต อย่าลืมนะคะ ว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ขอบคุณที่ติดตามคุณป้ามีเรื่องเล่าในวันนี้นะคะ เพื่อไม่พลาดว่าคลิปต่อไปจะนำเสนอเรื่องอะไร กดไลค์ กดติดตามไว้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ